ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง กิน กิน สิไปทางใดเนี่ย เอา ไปทางใด เดี๋ยวก็ตีกัน ห้ามตีกัน อยู่ไผอยู่มัน ต่างคนต่างอยู่ บักนี่ก็กินไผกินมัน แล้วก็ตีกันยากไง อยู่นำกัน กินนำกัน มีกันอยู่ส่ำนี้ก็อยู่นำกันดีๆ กินนำกัน ตีแต่กัน พวกอันนั้นก็หัวหลกหัวหล่อน ไก่งาม มีอยู่เดี๋ยวนี้ก็มีอยู่ห้าหกโต แต่ว่าก็ตีกันดีดี ญาติผู้สาวกันแต่ละเช้าแต่ละแลง ผู้สาวก็สำคัญ หาบักนั่นแล้วก็หาบักนี่ เยาะให้เขาตีกัน เยาะให้เขาผิดกัน กิน อันนี้มันลูกมัน ลูกมันมีทั้งเบิดอยู่แปดตัว ไก่ชนที่ไม่อยากให้ชน ก็ยังบ่อยากให้ชน ชนมาแล้วก็เจ็บ ตีมาแล้วก็เจ็บ เฮาก็ต้องพยาบาลมันคือเก่า แหม สู้ญาติกันวะ อยู่นำกัน อยู่นำกัน อยู่เมาะๆ แมะๆ อีอันนี้สิมักไผก็บ่มักเด้ นี่ก็ได้แล่นตำตัวนั้นแล้วก็แล่นตำตัวนี้ นั่น ต้องไปงึดเขา อยู่เมาะๆ แมะๆ ให้พี่น้องเบิ่งไก่งาม เอาส่ำนี้ละ